ตอนนี้ห้าทุ่มสี่สิบห้าเกิดอะไรขึ้น
ซับเวย์หมด
โอเคเขียวแล้วรีบ เป็นรีบมากกล้องสดสด ฮัลโหล สวัสดีค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันใน Channel earnpat นะคะ หลังจากที่เราดูการศัลยกรรมโครงหน้าแล้วก็จมูกกันไปแล้ว สอง คลิปที่ผ่านมานะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ สาม ซึ่งคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นกันไปแล้วตั้งแต่ปรึกษาคุณหมอเนาะแล้วก็เข้าไปผ่าตัดศัลยกรรม แล้วก็ออกมาจนครบ เจ็ด วันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาตัดไหมที่จมูกกันแล้ว แล้วก็แกะเปลือกจมูกออกเพื่อมาดูทรงจมูกว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นมากเลยเมื่อคืนแบบนอนไม่หลับ จะได้เจอคุณหมอแล้วด้วยว่าคุณหมอจะบอกว่ายังไงนะคะ จมูกเอยอะไรเอยแล้วก็แผลในปากที่เราผ่าตัดโครงหน้ากันไป เดี๋ยวรอคุณหมอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาตัดไหมจมูกกันค่ะ แล้วก็ถอดเฟือกจมูกกันวันนี้จะได้เห็นทรงจมูกแล้ว แล้วก็มีให้คุณพยาบาลดูแผลในปากด้วยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่เราผ่าตัดโครงหน้ากัน วันนี้มีทำทรีทเมนต์เนาะก็คือแบบลดบวมด้วย เพราะตอนนี้ยังแบบมีบวมอยู่นิดนึง จมูกใหม่ค่ะนี่ถอดเฟือกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัดใหม่แล้วก็คือชอบมาก มีความแบบละมุนนะ ก็คือไม่แข็งแบบอันเก่าแล้ว แล้วก็ปลอดภัย จมูกไม่ทะลุแน่นอน ดูเป็นสาวเกาหลีขึ้นมาอีกประมาณแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
이게 너무 오랫동안 그러다 보니까 연골을 다 짓눌러가지고.
อันนี้นะคะเมื่อกี้คุณหมอก็มาอธิบายให้เราฟังแล้ว นี่คือภาพจากที่เราสแกนเอ็กซเรย์ไปเนาะก็อันนี้เป็นก่อนทำจะเห็นว่าในส่วนของกรามเนี่ยมันก็จะนี่แหละเหลี่ยมแบบแทบจะเป็น เก้าสิบ องศาอยู่แล้ว แล้วก็ฝั่งขวานี้ก็คือหลังจากที่เราผ่าตัดศัลยกรรมโครงหน้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือเทียบกันเนี่ยเล็กลงเห็นได้ชัดมากนึกว่าคนละคนนะ เดี๋ยวตอนนี้นั่งรอทำทรีทเมนต์นะคะ ก็คือลดบวมเพราะว่าตอนนี้อย่างที่เห็นเนาะมันยังแอบบวมๆอยู่นิดนึง ฮัลโหล เอาดีๆ ดูในกล้องไม่ไม่เหมือนคนที่เพิ่งศัลยกรรมมาแล้วนะ ตอนนี้ก็คือดูแบบดูปกติมากแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็คือจะมาโชว์ให้ดูว่า กินยาซองสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนเบอร์ยี่สิบนะคะ ดีใจมากเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่สิบนะคะชนะวันนี้มีแขกรับเชิญแล้ว ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว ก็คือชีบิวตามมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปกินจินมีเปียงยางอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ไปมาแล้วรอบที่แล้ว เมนูที่เราสั่งมาเป็นเนมยอนอันแบบธรรมดา แล้วเราก็สั่งแบบเป็นหมูสามชั้นนึ่งมาด้วย แล้วก็เป็นเกี๊ยว ซึ่งเกี๊ยวแบบใหญ่มาก เป็นแบบยาวยืดเวอร์ ชามใหญ่เวอร์ ไม่อิ่มให้มันรู้ไป ตอนนี้กันอยู่กันที่ Starfield Library แล้วก็ไม่มีที่นั่งเลย
ใช่ค่ะ
คนเยอะมากเพราะวันนี้วันเสาร์
ง่วงเจ็ตแลกแล้วหนึ่ง
แล้วชีบิวก็คือไม่ไหวแล้ว จะหลับแล้ว
เออ
<laughs> ก็คือยืนมีแต่ร่าง
ไม่ก็ วันเสาร์ที่เกาหลี
สร้างคอนเทนต์หนึ่ง
แบบเร็วมากหนึ่งช็อต
เออ ก็คือว่าเราอ่ะจะไปคาเฟ่ร้านหนึ่งแต่ว่าเมื่อกี้มันไม่มีที่นั่งด้านในเลย แล้วก็เลยแบบย้ายมาร้านนี้ก็คือคินโฟคาเฟ่มันร้อนมาก
ดูสภาพตอนเนี้ยเราไม่มีใครแบบเติมหน้าทั้งนั้นโอ้โห
แล้ว คืออม
อ่อม
ตอนนี้อยู่กันที่เมียงดงคาเฟ่เออคินโฟเมื่อกี้ก็ถือว่าโอเคกลางๆ แล้วก็ช็อกโกแลตเมื่อกี้คือแบบข้นมากคือจะบอกว่าเมียงดงตอนนี้แบบว่ามันเงียบลงไปเยอะเลย
เออ
แล้ว shop หลายๆ shop ก็คือปิดไปค่อนข้างเยอะ คนเดินก็ไม่ค่อยเยอะ นี่ขนาดแบบวันเสาร์สองทุ่ม เออ ฮัลโหลวันนี้นะคะ วันที่สอง สองของบิวแต่ว่าไม่ใช่วันที่สองของเรา
วันที่สองที่เราอยู่ด้วยกัน
<laughs> วันที่สองที่เราอยู่ด้วยกัน แล้วก็วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่อินซาดง
อินซาโด
ก็คือจะเป็น street art ใช่ไหม
ใช่อะยังไม่ทันออกไปข้างนอกเลยกำลังหัน
นี่ตะดึงนี่ไง
อาร์ตละหนึ่ง
art แล้วอยู่ตรงสถานีรถไฟใต้ดินนะ ก็คือมีแบบนี้ให้เห็นเลย ถึงแล้วอินซาดง นี่ ภารกิจหนึ่งอย่างที่มาทำวันนี้แล้วก็ mission แบบ complete ไวมากก็คือการมาซื้อถุงอุ่น ถุงทรายอุ่นใช้ประคบหน้า เพราะว่าถ้าอยากให้มันยุบไวๆก็คือประคบอุ่นก็จะช่วยได้ ซึ่งแบบ work มากอันนี้น่าสนใจมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเดินเดินเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวเดินกลับมาดีกว่า เมื่อกี้นะคะ เราก็คือเดินหลงทางมาในแบบว่า
ซอกซอย
ซอกซอย เพราะว่า
มาเจอร้านลับ
เมื่อกี้ชีบิวบอกว่าอยากจะกินจับแช แต่ว่าเดินเข้ามาแล้วนั่งแล้วแล้วดูเมนูไม่มีจับแช
ไม่มี แต่ว่ามีสิ่งน่าประทับใจคือข้าวแบบ
ดูดิดูข้าวดิโห จริงๆอ่ะ มันก็จะเป็นข้าวเซตแบบนี้ก็สั่งได้เลยกินแบบจุกๆ คือดูรูปคือแบบว่าแน่นมากแม่
คือเขาไม่ไม่ได้ให้น้อยเลยนะแบบให้เยอะมากอะแบบ
เออ แล้วราคาแบบดีมากดูดิเมื่อกี้ก็คือสั่งเป็นเอ่อ beef bulgogi ไปหมื่นสี่พันวอนก็คือดีนะ
อุ้ยแม่
แล้วก็จริงๆอ่ะร้านนี้มันจะมีแบบเป็นปิ้งย่างเพราะเขามีเตาให้ มาแล้วนี่สั่งเป็น beef bulgogi ไป แล้วก็ให้ซุปกิมจิมาด้วยคือเป็นเซตแบบอลังการงานสร้างเครื่องเคียงดีป่ะมึง
ข้าว เครื่องเคียงดีเพราะว่าแบบบางร้านถ้าแบบว่าไอเขาเรียกอะไรถั่วงอกเหม็นเขียวก็คือแบบจะไม่อร่อยใช่ปะแต่อันนี้คือแบบหอมน้ำมันงาเขาผัดมาให้ด้วยเราแบบไม่ต้องไม่ต้องผัดเอง
เออ อืม ดีร้านนี้ดี
อร่อย
ชิมซุป มันเป็นซุปกิมจิป่าวะ ดี
เป็นไง
ไม่เผ็ดมาก
เข้มข้นไหม
แต่แอบเผ็ด อืมดีอร่อย
ถ้ากินคู่กับเนื้อน่าจะอร่อยนะ
อืม อร่อย อุ้ยเผ็ดอยู่นะ อืมเนื้อดีหอม อืมย่างมาหอมมากอืม
ใช่ไหมเนื้อหอมเนาะ
อร่อย อร่อย
เดี๋ยวเราไปกินกันต่อ
หลังจากที่เราไปเดินเมกะบางนา <laughs> เราเล่นไม่ใช่
อย่าแซวน้อง
อยากกินอะไรเย็นๆมากเลยแบบอากาศมันร้อน เมื่อกี้ก็เลยสั่งมิโซะไปใช่ป่ะแล้วก็สั่งอีกอย่างหนึ่งเป็น mugwort ลาเต้ซึ่งไม่รู้ว่ามันคืออะไรภาษาไทย ซึ่งซึ่งร้านเนี้ยมันเน้นขายชาเว้ย cinnamon punch อย่างเงี้ยจริงๆอันเนี้ยน่ากินแต่ว่าเมื่อกี้เราเราแบบเราไม่ได้ดู
อุ้ยอุ้ย
เราตอนนี้มันสั่นแล้ว
น้องน้องสั่งแล้ว
อุ้ยน่าจะดีมากอะแล้วแบบใส่ถ้วยสีทองดูแบบดูอลังการงานสร้าง แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น mugwort tea เมื่อกี้ที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน
ใครมีความรู้ก็ทักมาบอกเอิร์นภัทได้นะคะ
texture มันจะเป็นงาดำนิดนึง แต่ก็อาจจะไม่อาจจะเป็นแบบใบที่เขาปั่นมาแล้วมันเป็นแบบผงๆ แต่ก็ดีนะ หอมดี ตอนนี้เราอยู่กันที่ฮงแดนะคะแล้วคือท้องฟ้าสวยมากเมื่อกี้ตรงนี้คือสิบคนยืนถ่ายท้องฟ้าอยู่ แล้ว <laughs> ท้องฟ้าสวยดูดีไม่สวยตรงไหนอะตอนนี้คนเยอะมากฮงแด คือดีคนละ feel กับเมียงดงเมื่อวานนี้เลย
ดูสิ
แล้วโอป้าด้วย
สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาฬิกา
แต่แต่โอป้าทุกคนนี่คือมากับแฟน
ต้องทางไหน อืมก็คือประมาณแบบว่ามีโอป้าหล่อประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ประมาณแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มีแฟนแล้ว
เออ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตู้ถ่ายรูปแห่งหนึ่ง <laughs> ในฮงแดก็คือตู้เนี้ยดีมากเว้ยคือจะบอกว่ามีที่ม้วนผมให้มีหน้ากระจกให้เราดูมีหวีเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็จะดีสำหรับใครที่แบบเอ้ยผมคลายแล้วแต่ว่าอยากถ่ายรูปตู้ว่าอะไรอย่างงี้เนี่ยมันก็ม้วนได้อยู่นะเห็นปะเห็นปะแล้วก็ในส่วนของเรานั้นก็คือ หยิบ prop เป็นเครื่องหัวนี้มา
ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเห็น
เพราะว่าเพราะว่าในตู้ตู้แบบเนี้ยมันจะมี prop ให้เราเยอะมากเว้ยดูดิเนี่ย นี่นี่นี่มีตุ๊กตา มีที่คาดผมอะไรต่างๆนานา มีหมวกเอยอะไรเอยตุ๊กตาใช้เป็น prop ได้นะคะ แล้วก็วันนี้มีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่าน โอเค ดีเจซันเดย์ค่ะ ขึ้น ไอ จี นะคะ S U N D A E ศูนย์สี่หนึ่งแปด
กลับมาห้องน้ำแล้วเหรอ
พี่ซันเดย์ก็คืองงไปแล้วที่แห่งนี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่แซมาอืดเย้
นี่นะคะรูปที่เราไปถ่ายกันมาแบบเยอะมาก
แบบน่ารักแบบแบลกลุ่ม
แบบน่ารักส่วนนี่ให้ให้ดูอันนี้ก่อนอันนี้คือร้านแรกที่เราถ่าย
อันแรกคือคุณภาพกว่าได้อ่ะ
ความเฟล
ไม่น่ารักอ่ะ
จืดมากเทียบมาดูอันนี้
เออ
สดใสซาบซาบมาถ่ายซะหน่อย
อันนี้ค่ะมีที่ฮงแดนะ รับบทริงย่าง ตอนนี้ห้าทุ่มสี่สิบห้าเกิดอะไรขึ้น
ซับเวย์หมด
ไม่คิดว่าสับเวย์มันจะหมดไวขนาดนี้ เพราะอย่างประเทศไทยมันหมดแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็คิดว่าเออยังมีเวลาอยู่ ไม่มีรถกลับ
ตอนนี้ทางทางเลือกของเราเหลืออะไรนะ
เดิน พี่ฮันเดย์บอกให้เดิน
เดิน
ก็ถึงแล้วคือหิวอีกรอบ ไปแล้วนะ
เจอกัน บ๊ายบาย
โอเคไปของจริง
แม่งกระพริบ
โอเคเก็บช็อตเด็ดไปได้พอดีเลยกำลังบ๊ายบายเลย
กระพริบเหมือนจะจอด
ไปแล้วนะ
โอเคเขียวแล้วรีบกลับ เพื่อนรีบมากกล้องสั่นสะท้าน
เที่ยงคืนห้าสิบห้าถึงโรงแรมแล้วค่ะทุกคน คือว่าเหตุการณ์เมื่อตะกี้อะใช้เวลาเรียกแท็กซี่อยู่ประมาณเกือบสี่สิบนาที กาเกาแท็กซี่คือใช้ไม่ได้เพราะว่าเราเป็นเบอร์ไทยเว้ย
สมัครมาตั้งแต่ที่ไทยแล้วว่าอาจจะใช้ได้แต่คือมาสมัครที่นี่ไม่มีบวกหกหกให้เราเลือกคือ่มันต้องเชื่อมกับเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหม่
อืม อืม ใช ใช
ก็เลยแบบเดินไปถามว่าโทษนะคะแบบเรียกแท็กซี่ที่เนี่ยมันต้องเรียกอันไหนหรอเพราะว่ามันมีแท็กซี่ที่แบบขึ้นไฟสีเขียวแท็กซี่ขึ้นไฟสีแดงแท็กซี่ไฟสีแดงกระพริบแท็กซี่สีฟ้าแท็กซี่สีฟ้าแดงซึ่งไม่รู้อันไหนว่างไม่ว่างแล้วแล้วก็มีหลายครั้งมากเลยที่เอิญอ่ะพยายามที่แบบพอเขาจอดปุ๊บเข้ามาเข้ามานึกว่าเรียกเรานี่วิ่งเข้า
อืม เออ เออ
วิ่งเข้าไปสุดกำลังแล้วผู้ชายแล้วคือกูเห็นแล้วผู้ชายที่แบบเขากำลังวิ่งมาทางนี้กูแล้วกูก็เลย stop แล้วแบบก็เลยเอิญแต่ไม่ทันไงคือเพื่อนไวมากแล้วเพื่อนก็เลยแบบไฟไกลแล้วอะแล้วก็แล้วพอกูเห็นตอนที่เขาเปิดประตูแล้วแบบมึงแบบช็อกใส่เขาแล้วมึงก็หัวเราะหันกลับมาทางกูกูแบบ บอกไม่ทันจริงๆ
แท็กซี่ที่ขึ้นเป็นไฟสีแดงอะ
สามคน
ไฟสีแดงก็คือเรียกได้ แต่ถ้าเป็นไฟสีเขียวอะก็คือเป็นแท็กซี่ที่แบบผ่านแอปจองไปแล้วเออ
จองในกาเกา ส่วนแท็กซี่สีแดงกระพริบก็คือจองแล้วแต่ไม่รู้จองที่ไหนแต่ว่าโอนนี่บอกว่าคือจองแล้วคือเราต้องเรียกสีแดงเท่านั้น
เออ เออ แดงแบบไม่กระพริบ
แต่ว่าประเด็นคือเขาไม่พูดเกาแบบภาษาอังกฤษกันจริงจังก็บอกว่า The Riverside Hotel เอคาเซลแล้วเขาก็ Riverside Hotel แล้วก็บอกไปว่าอะไรแบบ
กังนัมเจโร่
กังนัมเดโรอะไรเงี้ยเขาก็โอเคโอ้โห
ขึ้นรถเลย
ขึ้นอย่างรวดเร็วกลัวไม่ให้ไป
กูไม่รู้หรอกว่าชาร์จเพิ่มเท่าไหร่แต่กูขึ้นก่อนแหละแล้วก็ค่าแท็กซี่ค่าแท็กซี่อยู่ที่ทั้งหมด
คือฟอกอะ
สองหมื่นหกพันหกร้อย วอนในระยะทาง สิบสามจุดห้าห้า กิโลเมตรเป็นเงินไทยประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทแปดร้อยบาทโอเคแหละ moment นั้นขอให้เราได้กลับก่อนเป็นบทเรียนในวันนี้นะคะ
อ๋อแล้วเขาก็ไม่ให้ใช้เงินสดด้วย
โลวันนี้
เรา
เราแต่งตัวกันแบบสีเขียวนี่เมื่อกี้สั่งเป็นเซตนี้แล้วก็สั่งข้าวมาเพิ่มที่หนึ่ง
วันนี้มาเตรียม มันก็มีแบบสามารถเลือกได้ว่าแบบว่าเป็นเซตแบบสำหรับสองคนสามคนสี่คนอะไรเงี้ยเราก็เลือกแบบสองคนมา
อืม มันก็มีความแบบนัวนัว feel แอมเหมือน คาโบนาร่า ปะที่แบบเผ็ดๆอร่อย หวานหวานเผ็ดเผ็ด ตอนนี้มาเดินหาซื้อกล้องฟิล์มให้ชีวิวก็คือตัวสีเขียวที่เอาไปล่อมันมาเพราะว่าให้มันมาเกาหลีแต่ไม่มีกล้องที่เราต้องการแล้ว
หมดเกลี้ยง
หมดแล้วเพราะมันเป็นกล้องที่แบบขายดีวันนี้เดี๋ยวเราจะไปบาสกินโรบินไอสาขาที่มันเป็นแบบเหมือนพระราชวังอะไรเงี้ยก็เลยมาแถวนี้ก่อนแมสคู่หนึ่งกุก
ใช่ขโมยมา
<laughs> ตอนแรกไม่กล้าใช้แต่ก็แบบเออเราซื้อมาใช้เนาะเราก็ต้องใช้ น่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ยน่ารักจังเลย กำลังเดินไปบาสกินโรบิน เออ เพราะว่าสาขาอื่นก็จะ plain ๆบ้านบอกชอน
บ้านบอกชอน
เออ native เขาบอกมา
ใครอะ
นี่
เซีย
ให้ดูให้ดูบรรยากาศ มุมนี้ก็ดูจะถ่ายรูปได้นะแบบ clean clean สะอาดสะอาดขาวๆแต่ว่าติดร่มอันเนี้ยไม่น่ามีเลยแต่ว่าสามารถถ่ายตรงนี้ได้อยู่แล้วก็มีตู้ถ่ายรูปตรงนี้เลย Photo Signature ติดกัน แล้วก็มีร้านแบบคาเฟ่ตรงนี้เป็นอีก location หนึ่งที่แบบน่ารักกุ๊กกิ๊กมันมี flavor ที่ประเทศไทยมันไม่มีเยอะเลยอ่ะ
กระจูไอศครีม
ดูดิ นี่กาแฟของพี่ซันเดย์ของพี่ซันเดย์ก็คืออลังการกว่าใครเขาเพื่อนใหญ่โตมากไม่ไม่กินข้าวนะคือของเราสองสองคนคนละสอง
เบนโจ
ชาร์จแบตบนบัสได้ด้วย ชาร์จติดไวมากด้วยแบบว่าเสียบปุ๊บติดเลย
ไหนดูซิไหน
นี่กำลังชาร์จอยู่เห็นไหม ดู map ไปด้วย เลิศนะ ตอนนี้เรากำลังนั่งบัสไปซื้อกล้องฟิล์มให้ชีบิวหลังจากที่เรากินบาสกินโรบินไปแล้ว ดีใจไหมเพื่อนถึงแล้ว
ดีใจ
นี่ร้านฟิล์ม ร้านชื่อว่ายอนนำฟิล์มนะคะ แล้วก็มีรับล้างฟิล์มด้วย ก็เมื่อกี้เอิญพัดก็คือซื้อฟิล์มมาอีกสองม้วน ก็คือซื้อพอท่าร้อยหกสิบแล้วก็พอท่าสี่ร้อยมา
อยู่ร้านมอด ออกมาแล้ว ได้อะไรมาคะ
ได้เบคอนครีมชีสมาหนึ่ง cinnamon honey หนึ่งแล้วก็ Earl Grey ของชีบิวแล้วก็ Oreo small มาหนึ่ง
ผู้หญิงตัวเล็กๆกินเยอะมาก
ร้านชื่อว่าโมคุกกี้
อุ้ยเขาปิดพอดีเลย
เขาปิดแล้วเราเป็นคนสุดท้ายของร้านพอดีเลย นี้เราจะไปร้านกาแฟที่ชื่อว่า Standard System เดี๋ยวเราจะนั่งบัสสาย สี่สองหนึ่งสอง ไป ถึงแล้ว Standard System นะคะ ก็เดินขึ้นเนินมานิดนึงก็เหนื่อยเอาเรื่องอยู่เพราะวันนี้อากาศร้อน มาแล้วหน้าตาน่ากินมากเลย อันนี้ที่เราสั่งมา เขาบอกว่าห้าม mix กันนะคะ ให้กินไอตัว honeycomb แล้วก็ค่อยดื่มกาแฟเข้าไป แล้วนี่ของบิวคือแบบสหวานมากอะ แล้วก็สั่งขนมมาด้วยเป็นแบบเป็น dark chocolate เขาบอกว่าให้เรา take a bite แล้วก็ค่อยดื่ม ดีเพราะว่าอันนี้มันหวานใช่ไหม เรากินกับกาแฟที่มันขม แล้วก็แบบว่า ไปด้วยกันแล้วดี แล้วมันก็มี texture ให้เราเคี้ยวนิดนึง มันเลย
กูกินไม่ได้ เป็นไง
ดี หน้าร้านมีกระจกด้วยน่ารักมาก ถ้าเธอยืนถ่ายรูปนะ ก็สามารถส่องกระจกตรงนี้ได้เลย ก็ตอนนี้เรากำลังนั่งรอบัสเพื่อจะไปต่อ ไป Hive Insight เลย เพราะว่าเราไปตลาดกวางจังไม่ทันแล้ว เพราะว่าเวลามันบ่ได้
ทำอาหารกับเชฟเอิร์นภัทร
เรามาอยู่กันที่ ร้านร้านหนึ่งที่เดินสุ่มๆมาเพราะว่าอยู่ตรงข้ามตรง Hybe Inside แล้วก็เห็นว่าเออร้านใหญ่โตดีแล้วก็ดูน่ากินเพราะว่าแบบเห็นเป็นไก่ผัดใช่ปะแล้วก็ดีนะที่มาถึงไวเพราะว่าอีกสิบนาทีเขาจะ last order แล้วแล้วเขาก็จะพักเบรกปิดร้าน
กูแบบพร้อม
เดี๋ยวแปะชื่อไว้ให้นะเป็นร้านแบบข้าวบี้อ่ะเป็นไก่ผัดก็อร่อยดีนะแล้วก็อิ่มมากเลยแล้วเราก็กำลังจะเดินไป HYBE Inside ซึ่งอยู่ตรงข้ามเลยไกลมาก เสร็จจาก HYBE Inside แล้วแล้วบอกว่าแบบมันดีมากๆเลยถ้าใครที่ชื่นชอบศิลปินของแบบค่าย HYBE อะแนะนำให้มามากๆแล้วรู้สึกว่ามันแบบอิ่มเอม fan service แบบดีเพราะว่ามันเห็นแบบ detail ค่อนข้างเยอะให้ดูแบบชุดเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยให้ดูเยอะมีอย่างอื่นด้วยที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบศิลปินอย่างเดียวเป็นแบบเป็นวิทยุอะไรอย่างเงี้ยให้ดูซึ่งมันเป็นโซนที่เราสามารถถ่ายรูปได้แต่ว่าอย่างชั้น บี สอง ที่เข้าไปเป็น exhibition น่ะก็คือจะถ่ายรูปไม่ได้เลยแต่ว่าจะบอกว่าแสงสีเสียงคือแบบตะการตาคือแบบว่าดีคือแบบวันนี้ซื้อของเยอะมากแบบหนักมากไม่ไหวแล้ว
อยากจะให้ดูเลย
แบบรีบกินให้เร็วที่สุดแล้วก็รีบ <laughs> ไม่ไหวแล้ว คือเดินอ่ะเดินได้แต่ว่าอยากทิ้งของไว้ตรงนี้เลยอ่ะ
ใช่
เออ เตาเขาเป็นแบบเป็นรูๆอันนี้เป็นชา
ชอบอันนี้ เป็นร้านแรกที่เรากินแล้วแบบว่าได้เป็นเหมือนชาข้าวบาเล่
อุ้ยเป็นสาวเกาหลีแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ม้วนผมหน้ามาแล้วนะ
นี่วันนี้ outfit ของเอิร์นภัทรก็คือเข้ากับสถานที่ที่ไป
ใช่เพราะวันนี้แบบสีสันสดใสมาก
เนี่ยแหละเกาหลีที่แท้
เน้น
เอ เอ เอส เอ็มอาร์เอ
เคล็ดลับ
เอส เอ็ม อาร์ เริ่ม
คุยดีจังเลยร้านนี้ไม่เปิดเพลงอ่ะไม่ติดลิขสิทธิ์
ให้ฟังเสียงย่าง
พูดได้ ฮัลโหลวันสุดท้ายค่ะวันนี้วันที่สิบสี่แล้วนะคะแล้วเราก็มาเริ่มต้นวันกันที่โรงพยาบาลศัลยกรรม ไอ ดี ค่ะเพราะว่าวันนี้เราครบกำหนดตัดไหมในปากแล้วที่เราผ่าตัดศัลยกรรมโครงหน้ากันมานะคะก็มา follow up อีกทีเนาะครบสิบสี่วันแล้วว่าจะเป็นยังไงบ้างวันนี้เดี๋ยวรอเจอคุณหมอกันนะคะแล้วก็ตัดไหมข้างในปากเดี๋ยวมารอดูกันว่าแผลจะเป็นยังไงบ้าง
โลดแล่น
ไม่มีอะไรอยู่ในปากให้กวนใจแล้ววันนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะได้มาตัดไหมในปากกันแล้วที่เราผ่าตัดศัลยกรรมโครงหน้าสามจุดกันไปนะคะวันนี้ดีใจมากแบบดีใจมากวันนี้ก็คือได้ตัดออกทุกสิ่งเอาออกหมดเลยนะคะแล้วเราก็จะได้กินอาหารแบบเต็มที่อย่างอร่อยอร่อยแล้วดีใจตื่นเต้นมาก ตัดไหมแล้วเรียบร้อยก็คือ ไม่เจ็บ ตอนแรกนึกว่าจะเจ็บ แต่ว่าไม่เจ็บตรงข้างๆอ่ะ ไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าข้างล่างกับข้างบนอ่ะนิดนึงแบบว่านิดเดียวแบบไม่ได้เจ็บแบบโอ้โหเจ็บแบบ อันยองค่ะ ถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะวาร์ปกลับมาแล้ว แล้วก็หน้าที่ไปศัลยกรรมมาตอนนี้คือครบ สิบหก วันแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าใครที่ไปศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลีนะคะ อย่างที่โรงพยาบาล ไอ ดี เนี่ยเขาจะก็จะออกเออเป็น by medical certificate มาให้สำหรับใครที่เรียกว่าศัลยกรรมโครงหน้าละกัน เพราะว่าบางทีเราอาจจะออกนอกประเทศไม่ได้เนอะตมเขาก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยในพาสปอร์ตกับตัวจริงหน้ามันไม่เหมือนกันเลยอะไรแบบนี้ถ้าใครที่ทำโครงหน้ามาแต่ว่าของเอิญเนี่ยเขาก็ออกมาให้เหมือนกันแต่ว่าตมเห็นว่ามันก็ยังดูเป็นคนเดิมอยู่ก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ มี tax refund ให้ด้วยขอคืนได้ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับคนที่ไปศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลีใต้เนาะข้อมูลเล็กๆน้อยๆละกันสำหรับใครที่กำลังคิดนะคะ ตัดสินใจว่าอยากจะไปศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลีใต้เนาะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ Channel earnpat ด้วยนะคะ แล้วก็มารอติดตามกันใน อี พี หน้าๆกับโครงหน้าที่ไปศัลยกรรมมารวมถึงจมูกที่แก้มาว่าจะเป็นยังไงนะคะ ฝากไว้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย